สวัสดีครับเด็กๆมาพบกับครูปั๊มอีกเช่นเคยในวิชา ภาษาไทยเก่งมากครับวันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง อะไรไตรยางศ์เหมือนกันคลิปที่แล้วเราเรียนเรื่องไตรยางศ์อักษรกลางใช่ไหมครับวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องอักษรสูงเก่งมากปรบมือให้ตัวเองหน่อยเตรียมอุปกรณ์เตรียมแบบเรียนเล่มสีเหลืองมาครบแล้วนะครับอ่ะก่อนที่เราจะเรียนกันเรามาดูคำศัพท์น่ารู้อ่า ช่วงคำศัพท์น่ารู้ เย้ อ่ะเรามาดูว่าวันนี้ครูปั๊มเอาคำศัพท์อะไรมาฝากแล้วก็ให้เด็กๆกลับไปฝึกเขียนให้เรียบร้อยลายมือสวยๆนะอ่าคำแรกคำว่าประสงค์ประสงค์หมายถึงอะไรครับลูก หมายถึงต้องการนะคำที่สองคำที่สองครับเพลิดเพลินหมายถึงหมายถึงอะไรครับ หมายถึงอะไรนะหมายถึงสนุกสนานครับอ่า อ่ะ คำสุดท้ายคำว่าดำรง ดำรงหมายถึงทำให้คงอยู่อ่าเด็กๆอ่านพร้อมครูปั๊มอีกหนึ่งรอบครับลูกอ่าคำแรกคำว่าประสงค์หมายถึงต้องการคำที่สองคำว่าเพลิดเพลินหมายถึงสนุกสนานคำที่สามหมายถึง อ่ะขอโทษที ดำรงหมายถึงทำให้ คงอยู่นะครับถ้าเด็กๆว่างเด็กๆสามารถนำคำเหล่าเหล่านี้ไปแต่งประโยคได้นะครับแต่งประโยคที่ดีจะต้องมีอะไรนะมีประธานกริยาแล้วก็กรรมเก่งมากอ่า พร้อมไหมพร้อมไหมอ่าวันนี้ก่อนที่เราจะ เรียนเรื่องอักษรสูงครูปั๊ม เหมือนจะมอบหมายงานการบ้านให้เด็กๆนะสิบสองให้เด็กๆไปทำอะไรนะอ่าให้เด็กๆไป อ่า เรียงคำตามพจนานุกรม อ่าอ่า โอเคเรามาดูกันครับลูกอ่ะข้อแรกเขาให้อะไรมาเขาให้คำว่ากระชายกินครูคางอ่าคำแรกคำแรกคำแรกคำว่าอะไร กระอะไร กระชายเก่งมากครับเพราะอะไรกอไก่มาก่อนนะครับแล้วก็ทำไมไม่ถึงถึงไม่ไม่เลือกกินเพราะว่ากอไก่มาก่อนแล้วก็กินสระอิดูที่สระอินะครับสระอิมาทีหลังสระอะอ่าเก่งมากคำต่อไปคือคำว่ากินเก่งครับโอ้โห ตอบถูกอ่ะคำว่าครูกับคำว่าคางอะไรมาก่อนกันอะไรมาก่อนกันใครตอบครูปั๊มได้บ้างยกมืออ่า โอเคครูปั๊มจะอธิบายแบบนี้ครู คางสระอามาก่อนสระอูถูกต้องไหมแต่ว่า คอนเซปต์ของเราคือเราเริ่มต้นที่พยัญชนะก่อนถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นคอควายรอเรือมาก่อนสระอาเพราะฉะนั้นคำต่อไปก็คือครูอ่าครูแล้วก็คางเก่งมากอ่า อ่ะทีนี้ข้อสองเขาให้คำว่าอะไรมา ให้คำว่าฤทัยรือรือชาเรือ รุลวดอ่าคำแรกอ่ะเด็กๆจำนี่ได้ไหม อ่าจำได้ไหม รอเรืออะไรมาตามหลังรอเรือก่อนลอลิงแล้วก็ก่อนวอแหวน อ่า เก่งมากรือรือลือลือนะครับอ่าอ่ะคำแรกให้เด็กๆทายคำว่า เรือเก่งมากอ่า คำที่สองคำที่สอง คำที่สองฤทัยเยี่ยมครับคำที่สาม ลือชาคำที่สี่ ลวดเยี่ยมครับปรบมือให้ตัวเองหน่อยใครถูกติ๊กถูกเลยนะใครถูกติ๊กถูกเลย อ่ะต่อต่อข้อที่สามเขาให้คำว่าพฤษภาคมพฤศจิกายนพรพลนะ อ่ะคำแรกคำแรก คำว่าพรพอรอใช่ไหมพอพานรอเรืออ่าเยี่ยมครับ อ่าคำที่สอง พฤศจิกายนอ่า โอเคเพราะอะไร ตัวแรกเหมือนกัน พฤศจิกากับพฤษภาตัวแรกเหมือนกันตัวที่สองเหมือนกันอ่าครูปั๊มให้ทายว่า มันแตกต่างกันตรงไหนสอฤษีกับสอสาราเพราะสอสารามาก่อน สอฤษีมีสาราก่อนถึงมีฤาษีเพราะฉะนั้นพฤศจิกาเลยมาก่อนพฤษภาคม เก่งมากคำสุดท้ายคือคำว่าพลเยี่ยมครับเก่งมากติ๊กถูกลงไปเลยนะครับอ่ะต่อไปคำว่าอะไรคำว่าเขาให้คำว่าอะไรมาข้อสี่ภาษีเสื้อภาชีพระอ่า อ่ะ คำแรกเลยต้องพระถูกต้องไหมครับเพราะ อะไรพอพานรอเรือถูกต้องไหมอ่าอ่าต่อไปคำว่าภาชี อ่าเก่งครับ อ่าภาสี แล้วก็เสื้อเยี่ยมครับใครถูกหมดบ้างปรบมือให้ตัวเองหน่อยเยี่ยมเลยเยี่ยมเลยนะครับอ่า ต่อไปครับเด็กๆเรามาดูกันว่าอักษรสูงมีอะไรบ้างวันนี้เสนอ เรื่องอักษรสูงสูงจริงไหมมีกี่ตัวนะสิบเอ็ดตัวด้วยกันครับลูกอ่าเรามาดูอ่ามาเลยตึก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 อ่าครบไหมอ่าทีนี้ สิบเอ็ดตัวมีตัวอะไรบ้างโอ้โหจำเป็นตัวอักษรยากอีกแล้วครูปั๊มให้จำเป็นประโยคดีกว่าดีไหมอักษรสูงมีทั้งหมดสิบเอ็ดตัวมีขอไข่ขอขวดขอขวดนี่ เขาไม่นิยมใช้แล้วนะฉอชิงถอฐานถอ ถอถุงถอฐานผอพึ่งฝอฝาสอสราอ่าแล้วก็อะไร สอฤาษีแล้วก็สอเสือหอหีบครบสิบเอ็ดตัวไหมอ่าเรามาดูอ่า ประโยคนี้นะครับประโยคนี้ครูปั๊ม ครูปั๊มให้เด็กๆท่องแบบนี้ครับไก่ขวดชิงถุงฐานพึ่งฝาสาร ฤาษีเสือหีบอ่า เยี่ยมครับเยี่ยมอ่าลองท่องอีกหนึ่งรอบไก่ขวดชิงถุงฐานพึ่งฝาสารฤาษีเสือหีบอ่า เก่งครับอ่าเดี๋ยวไม่ต้องกลัวใครที่แบบกังวลใจว่าเอ๊จำไม่หมดเดี๋ยวครูปั๊มมีเทคนิคการจำมาฝากอีกแล้วเหมือนกันเป็นกลอนเป็นเพลงเดี๋ยวเด็กๆลอง เข้าไปดูเนาะแล้วก็ฝึกท่องอ่ะพร้อมนะ พร้อมแล้วครูปั๊มจะไปตัวอย่างคำแล้วนะครับ อ่า ก่อนที่จะไปตัวอย่างคำเรามาเช็คความพร้อมของเด็กๆก่อนว่าเด็กๆพร้อมและจำได้หรือเปล่าอ่ะคำแรกอะไรอ่าขอไข่เยี่ยมครับตัวที่สองขอขวดอ่ะชอชิงถอถุงถอฐานอ่ะอะไรอีกผอพึ่งอ่ะถูกต้องไหมครับอะไรอีกฝอฝาเก่งครับอ่ะ สอสรา สอฤาษีสอเสือหอหีบนับดูว่าหัวใจสิบเอ็ดดวงหรือเปล่าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดพอดีเลยเก่งมากปรบมือให้ตัวเองหน่อยเรามาดูคำเรามาดูคำอ่าเรามาดูคำอ่าคำแรกอะไรขอไข่อันนี้คือเครื่องดนดนตรีไทยคือขิมเสียงเพราะมากลูกครูปั๊มชอบฟังแล้วสบายขิมใครเคยเล่นบ้างยกมือเยี่ยมครับโอเค อันนี้อะไรเนี่ยอะไรให้ทายอ่ะ ให้ทายฉลองอ่ามีพลุด้วยฉลองก็คือฉอชิงอ่ะคำนี้ อะไรเนี่ย อะไรอะไรห่านจะมีลักษณะคล้ายเป็ดแต่คอยาวกว่าเป็ดนะครับก็คือหอหีบอ่า โอเคครับอันนี้อะไรเนี่ย อะไรอะไรเผ็ดโอ้โหเผ็ดต้องกินอะไรกินพริกนะถึงเผ็ดอ่าเห็นไหมเครื่องหมายพริกเผ็ดก็คือผอพึ่งนะครับอ่าอันนี้คืออะไร สาอะไรสวรรค์เก่งมากสวรรค์คือที่อยู่ของคนที่ทำแต่ความดีอ่าอันนี้คืออะไรให้ถ่ายอ่าถุงนั่นเองเก่งมากครับเดี๋ยวนี้นะครับเขาไปร้านสะดวกซื้อเขาไม่ค่อยให้ใช้ถุงแล้วเพราะว่ามันเป็นพลาสติกพลาสติกมันเป็นอย่างไรครับเด็กๆมันย่อยยากใช่ไหมเขาก็เลยให้ใช้ถุงผ้าแทนเด็กๆอย่าลืมใช้ถุงผ้านะครับลดภาวะโลกร้อนด้วยขอบคุณครับโอเคอ่ะอันนี้คือ อ่าฝรั่งนะครับฝรั่งใครชอบกินบ้างครูปั๊มหนึ่งคนละที่ชอบกินอ่าฝรั่งนะครับอ่ะอันนี้อะไรอันนี้อะไร อ่า อันนี้คำว่าสาสาอะไรลูกศาลา เก่งครับอ่า อ่าเรามาดูเทคนิคการจำอักษรสูงเมื่อกี้นี้นะครับเมื่อกี้นี้ครูปั๊มให้จำให้ท่องอีกอ่าประโยคหนึ่งครูปั๊มเอามาเพิ่มให้อีกหนึ่งประโยคให้เด็กๆเลือกเอาว่าเด็กๆจะจำอะไร ประโยคไหนระหว่างสองประโยคนี้แล้วแต่เด็กๆเลือกเอาเลยนะครับอ่ะทีนี้เด็กๆมาอ่านพร้อมครูปั๊มอักษรขอโทษทีครับอักษรสูงหมู่นี้มีสิบเอ็ดวลีเด็ดช่วยหนูจำทีผีเศรษฐีฝากขวดของฤาษีใส่ถุงให้ฉันท่องแล้วฝึกจำให้มั่นเพราะสิบเอ็ดตัวนั้นคืออักษรสูงเอ้ยเยี่ยมอ่ะเรามาพร้อมกันอีกหนึ่งรอบเทคนิคการจำอักษรสูงนะ อักษรสูงหมู่นี้มีสิบเอ็ดตัววลีวลีเด็ดช่วยหนูจำทีผีเศรษฐีฝากขวดของฤาษีใส่ถุงให้ฉันท่องแล้วฝึกจำให้มั่นท่องแล้วฝึกจำให้มั่นเพราะสิบเอ็ดตัวนั้นคืออักษรสูงเอ่ยเก่งมากปรบมือให้ตัวเองหน่อยเพราะฉะนั้นอักษรสูงมีทั้งหมด สิบเอ็ดตัวนะครับสิบเอ็ดตัวเด็กๆกลับไปจำกลับไปท่องนะครับเพื่อจะได้มา จำได้อักษรกลางอักษรสูงเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาเจออักษรต่ำเรามาดูกันว่าอักษรต่ำเนี่ยยี่สิบสี่ตัวครูปั๊มจะมีเทคนิคในการจำให้เด็กๆอย่างไรบ้างรอติดตามนะครับก่อนอื่นที่จะติดตามได้นะครับเด็กๆเปิดไปหน้าห้าสิบห้าอ่าในแบบเรียนเล่มสีเหลืองนะครับหน้าห้าสิบห้าเป็นการบ้านนะครับให้เด็กๆนะไปคัดมานะครับนะว่าอักษรกลางเก้าตัวมีอะไรบ้างอักษรสูง อ่าสิบเอ็ดตัวมีอะไรบ้างแล้วก็อักษรต่ำมีอะไรบ้างนะครับเด็กๆลองไปทำดูแล้วก็เดี๋ยวครูปั๊มจะมาเฉลยคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ครูปั๊มขอให้เด็กๆนะครับรักษาสุขภาพตั้งใจเรียน Zoom แล้วก็ทบทวนใน Google Classroom อย่างสม่ำเสมอรับรองเด็กๆสอบได้คะแนนวิชาภาษาไทยสูงแน่นอนสำหรับวันนี้ครูปั๊มต้องขออนุญาตลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายอย่าลืมทำการบ้านนะครับเด็กๆรักและคิดถึงนะครับ